อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ที ไอ จี สองสี่ อย่าลืม แอท ที ไอ จี สองสี่
โปรแกรมพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ที่น่าสนใจของเลสเตอร์ซิตี้ นัดเปิดสนาม เลสเตอร์ซิตี้มีโปรแกรมเปิด King Power Stadium รับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด สิงหาคมนี้ โดยย้อนกลับไปในเกมนัดเปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง เลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเอาชนะวูฟแฮมป์ตันไปได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ เกมเยือนนัดแรก โปรแกรมเกมเยือนนัดแรกของเลสเตอร์ซิตี้คือออกไปเยือนอาร์เซนอลที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียม ในวันเสาร์ที่ สิบสาม สิงหาคม โดยในเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบ เลสเตอร์ซิตี้บุกไปเอาชนะอาร์เซนอลได้เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนกันยายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ดาร์บี้แมตช์แห่งมิดแลนด์ เลสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของคู่ปรับ นอตติงแฮมฟอเรสต์ที่กลับคืนสู่ลีกสูงสุดอีกครั้งในรอบ ยี่สิบสาม ปี ในวันเสาร์ที่ หนึ่ง ตุลาคม ก่อนจะออกไปเยือนทีมไอ้หมาป่าที่ซิตี้กราวด์ในวันเสาร์ที่ สิบสี่ มกราคม ดวลกับแชมป์เก่า ลูกทีมของเบรนแดน ร็อดเจอร์มีโปรแกรมลงพบกับแชมป์เก่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่สนาม King Power Stadium ก่อนออกไปเยือนทีมระบายสีฟ้าที่เอติฮัดสเตเดียมในวันเสาร์ที่ สิบห้า เมษายน ปี สองพันยี่สิบสาม ช่วง Boxing Day และปีใหม่ ในช่วงโปรแกรม Boxing Day ถึงปีใหม่ เลสเตอร์จะเริ่มจากการเปิดบ้านรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลก่อนออกไปเยือนลิเวอร์พูลในเกมนัดสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสอง และต้อนรับปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยการเปิด King Power Stadium รับการมาเยือนของฟูแล่มทีมน้องใหม่แต่หน้าเก่า สาม นัดสุดท้ายของฤดูกาล ในช่วง สี่ นัดสุดท้ายของฤดูกาลที่ผ่านมา เลสเตอร์เก็บได้ถึง สิบ คะแนน จากการเอาชนะวัตฟอร์ด ชนะนอริช ชนะเซาท์แฮมป์ตัน และเสมอกับเชลซี ทำให้สามารถทำคะแนนจบอันดับที่ แปด ของตารางการแข่งขันได้ ส่วน สาม เกมสุดท้ายในฤดูกาลนี้ที่จะถึง เลสเตอร์มีโปรแกรมรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลในวันเสาร์ที่ สิบสาม พฤษภาคม ออกไปเยือนนิวคาสเซิลในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ก่อนปิดท้ายด้วยการเปิดบ้านรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม มูซี่ อิเซต อดีตมิดฟิลด์ชาวตุรกีขวัญใจแฟนบอลเลสเตอร์ซิตี้ เป็นหนึ่งในนักเตะเลสเตอร์ซิตี้ที่เคยผ่านเข้าไปเล่นในฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย ในขณะที่ยังเล่นให้กับเลสเตอร์ แม้ว่าอิเซตจะไม่ได้เป็นตัวหลักในทีมไก่งวง ชุดอันดับ สาม ฟุตบอลโลก สองพันสอง ที่เกาหลีใต้และญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพร่วม แต่นั่นก็ถือเป็นความสำเร็จที่น่าภาคภูมิใจของสโมสร มูซีอิเซตมีคุณพ่อเป็นชาวตุรกี และมีคุณแม่เป็นชาวอังกฤษ เขาเซ็นสัญญากับอะคาเดมี่ของเชลซีตั้งแต่อายุ สิบเก้า โดยลงเล่นให้กับเชลซีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก มีนาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก อิเซตถูกเลสเตอร์ยืมตัวใช้งาน ลงเล่นไป เก้า นัดซัดไป หนึ่ง ประตู และด้วยฟอร์มอันยอดเยี่ยมจากการยืมตัวนี้เอง ทำให้เลสเตอร์ตัดสินใจซื้ออิเซตมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ ตลอดระยะเวลา แปด ปี มูซีอิเซตลงเล่นในสีเสื้อเลสเตอร์ไปทั้งหมด สองร้อยหกสิบเก้า นัด ซัดไป สามสิบเก้า ประตูรวมทุกรายการ และกลายเป็นสัญลักษณ์ของทีม รวมถึงเป็นขวัญใจและเป็นที่รักของแฟนบอลมากมาย อิเซตคว้าแชมป์ลีกคัพกับเลสเตอร์ได้ สอง ครั้งในปี เก้าสิบเจ็ด และปี สองพัน ส่วนผลงานในนามทีมชาติ มูซีอิเซตติดทีมชาติตุรกี เก้า นัด และเป็นหนึ่งในทีมชาติตุรกี ชุดคว้าอันดับ สาม ฟุตบอลโลกปี สองพันสอง โดยเจ้าตัวมีโอกาสลงสนาม ยี่สิบ นาที ในรอบรองชนะเลิศที่แพ้บราซิล ศูนย์หนึ่ง ก่อนที่บราซิลจะคว้าแชมป์โลกสมัยที่ ห้า ได้สำเร็จ เคนแอนเดียวเบอรี่ฮอลมิดฟิลด์ดาวรุ่งของเลสเตอร์ เปิดใจครั้งแรกหลังเพิ่งเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับทีมออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เดียวเบอรี่ฮอลเข้ามาเป็นเด็กฝึกหัดของเลสเตอร์อะคาเดมี่ตั้งแต่ปี สองพันหก ก่อนที่ฤดูกาลที่ผ่านมา ดาวเตะวัย ยี่สิบสาม จะพัฒนาฝีเท้าจนยึดตำแหน่งตัวจริงของทีมได้ โดยลงเล่นไป สี่สิบสี่ นัดรวมทุกรายการ และมีส่วนกับทีมชุดคว้าแชมป์ เอฟ เอ Community Shield และพาทีมผ่านเข้าไปถึงรอบรองชนะเลิศศึกยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก ผมรู้สึกภูมิใจและมีความสุขมาก มันเป็นวันที่ยอดเยี่ยมของผมและครอบครัว ผมทำงานอย่างหนักจนได้สัญญาฉบับนี้ และรู้สึกดีมากที่ผมทำมาได้สำเร็จ ตอนนี้ผมก็แค่ตั้งหน้าตั้งตารอสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้า ผมรู้สึกรักและผูกพันกับสโมสรแห่งนี้ ผมอยู่ที่นี่มาตั้งแต่อายุ แปด ขวบ ซึ่งผมแทบไม่ต้องคิดเลยเมื่อได้คุยถึงการต่อสัญญาฉบับใหม่ ผมมีความทะเยอทะยานที่สูงมาก และมันเป็นสิ่งที่สโมสรต้องการเช่นกัน หากดูผลงานตลอดหลายปีที่ผ่านมา ผมมีความสุขกับสโมสรมาก วันแรกที่ผมมาที่นี่ สโมสรยังเล่นอยู่ในลีกรอง แต่หลังจากนั้นผมเห็นพัฒนาการ เห็นความสำเร็จในทุกปี มันคือความรู้สึกพิเศษและภูมิใจที่ได้อยู่ที่นี่ ที่สำคัญ ผมเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรแห่งนี้ไปแล้ว